มหาสติปัฏฐานสูตรตอนที่1ทางสายเอกและฐานแห่งกาย จากพระไตรปิฎกเล่มที่10ทีฆนิกาย มหาวรรค
กราบหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงเจ้าค่ะ ในเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตรนั้น หนูทราบมาว่าเป็นพระสูตรที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติ หนูจึงอยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อ ช่วยอธิบายพระสูตรนี้จบอย่างละเอียดที่สุด เพื่อหนูจะได้เข้าใจโดยง่ายเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมวสนา เป็นความปรารถนาอันประเสริฐยิ่งนัก การที่เราจะกลับมาทบทวนและทำความเข้าใจในมหาสติปัฏฐานสูตร อันเป็นดั่งแผนที่สู่ความพ้นทุกข์นี้ให้กระจ่างแจ้ง ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ เรามาเริ่มต้นการเดินทางบนทางสายเอกนี้ตั้งแต่ต้นกันเลย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ในแคว้นกุรุ ณ นิคมชื่อว่ากัมมาสธรรมะ ที่พระองค์ทรงเลือกแสดงธรรมบทนี้ที่แคว้นกุรุนั้น ในอรรถกถาได้อธิบายไว้ว่า เพราะชาวกุรุนั้นเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลม มีสุขภาพดี และมีสติสัมปชัญญะเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว จึงเป็นภาชนะที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ที่จะรองรับธรรมะอันลึกซึ้งนี้ ณ ที่นั้นพระองค์ได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมา แล้วทรงประกาศธรรมเทศนาที่เป็นดั่งหัวใจของการปฏิบัติว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย หนทางนี้เป็นที่ไปอันเอกคำว่าเอกายโนมัคโค หรือทางสายเอกนี้ มีความหมายลึกซึ้งมาก หมายถึงนี่เป็นทางสายเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ทางหลายแพร่งที่จะทำให้สับสนหลงทาง เป็นทางตรงที่มุ่งไปสู่จุดหมายเดียว โดยไม่แวะข้างทาง เปรียบเหมือนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ที่มุ่งตรงสู่เมืองหลวง ไม่ใช่ถนนเล็กๆที่มีซอยแยกมากมายให้หลงเข้าไป แล้วทางสายเอกนี้มุ่งไปที่ใดเล่า พระองค์ตรัสว่า เพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ เพื่อก้าวล่วงความโศกและปริเทวะ เพื่อดับทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุธรรมที่ถูกต้อง และเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ทั้ง5ประการนี้คือจุดหมายปลายทางอันสูงสุด
แล้วทางสายเอกที่ว่านี้คืออะไรคะ
พระองค์ตรัสว่า ทางนี้คือสติปัฏฐาน4ประการ หรือฐานที่ใช้ในการเจริญสติภาวนา4ประการนั่นเอง ได้แก่ 1. กายานุปัสสนา คือการมีสติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ 2. เวทนานุปัสสนา คือการมีสติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ 3. จิตตานุปัสสนา คือการมีสติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ 4. ธรรมานุปัสสนา คือการมีสติ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่
การปฏิบัติทั้ง 4 อย่างนี้ จะต้องมีเครื่องมือหรือองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
โยมเอ๋ย จะต้องประกอบด้วยองค์ธรรม3ประการ ที่เป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญนะโยมวสนา คือ 1. อาตาปี คือมีความเพียร แต่ไม่ใช่ความเพียรที่เคร่งเครียดจนเกินไป เป็นความเพียรที่สม่ำเสมอต่อเนื่อง เปรียบเหมือนความร้อนที่ค่อยๆเผากิเลสให้เหือดแห้งไป ไม่ใช่ไฟที่โหมกระหน่ำจนเผาทำลายทุกสิ่ง 2. สัมปชาโน คือมีสัมปชัญญะ หรือความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เป็นปัญญาที่รู้เท่าทันในสิ่งที่กำลังทำอยู่ ไม่ใช่แค่รู้ว่ากำลังทำอะไร แต่รู้ไปถึงว่าทำไปเพื่ออะไร เหมาะสมหรือไม่ และจะเกิดผลอย่างไร 3. สติมา คือมีสติ หรือความระลึกได้ ไม่หลงลืมในอารมณ์กรรมฐาน สติเปรียบเหมือนยามเฝ้าประตูเหมืองที่แข็งแกร่ง คอยระลึกรู้อยู่เสมอว่า ขณะนี้มีอะไรผ่านเข้ามาทางประตู ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจบ้าง เมื่อมีเครื่องมือทั้งสามนี้แล้ว เป้าหมายเฉพาะหน้าก็คือ เพื่อกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกเสียได้คำว่าอภิชา ก็คือความยินดีพอใจ ความอยากได้ หรือกิเลสตระกูลโลภะ ส่วนโทมนัสก็คือความยินร้ายไม่พอใจ ความขัดเคืองใจ หรือกิเลสตระกูลโทสะ สองสิ่งนี้คือปฏิกิริยาพื้นฐานของจิต เมื่อกระทบกับอารมณ์ต่างๆ การเจริญสติปัฏฐาน ก็คือการเข้าไปรู้ทัน และหยุดปฏิกิริยาทั้งสองนี้ ไม่ให้มันปรุงแต่งต่อไปเป็นเรื่องราวใหญ่โตนั่นเอง
หนูขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยอธิบายในหมวดแรกก่อนค่ะ คือการพิจารณาเห็นกายในกายนั้น ปฏิบัติอย่างไร และคำว่าเห็นกายในกายหมายถึงอะไรคะ
ได้เลยโยม คำว่าพิจารณาเห็นกายในกายนี้ เป็นหัวใจสำคัญเลย หมายถึงการเห็นกายสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์ บุคคล ตัวตน เรา เขา คือให้เห็นกายเป็นเพียงสภาวะธรรมอย่างหนึ่ง เป็นเพียงการประชุมกันของธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ไม่ใช่ร่างกายของเรา หรือตัวของเรา เปรียบเหมือนศัลยแพทย์ผู้ชำนาญ ที่มองเห็นอวัยวะในภายในของผู้ป่วย เป็นเพียงก้อนเนื้อและเส้นเลือดที่ต้องผ่าตัดรักษา โดยไม่ได้มองด้วยความยึดถือว่า เป็นตับของนายกหรือหัวใจของนางขอฉันใด ผู้ปฏิบัติก็มองกายนี้อย่างเป็นกลางฉันนั้น โดยหมวดแรกที่พระองค์ทรงสอนคือ อานาปานบันหรือหมวดว่าด้วยลมหายใจ พระองค์ทรงสอนว่าให้ไปสู่ที่สงัด นั่งในท่าที่สบาย ตั้งกายให้ตรง แล้วให้มีสติรู้ตามความเป็นจริงของลมหายใจที่ปรากฏในขณะนั้น เมื่อหายใจยาว ก็รู้ว่ายาว เมื่อหายใจสั้น ก็รู้ว่าสั้น โดยไม่มีการบังคับ ไม่มีการปรุงแต่ง แค่รู้เท่านั้น ที่พระองค์ทรงเปรียบเทียบกับนายช่างกลึงผู้ขยันนั้น ก็เพราะว่าช่างกลึงที่ชำนาญนั้น เขารู้ได้เองโดยสัญชาตญาณจากการสัมผัสเชือกที่ดึงว่า ครั้งนี้ดึงยาว ครั้งนี้ดึงสั้น เขาไม่ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ว่า เมื่อกี้เราดึงไปกี่เซนติเมตรนะ ฉันใดก็ฉันนั้น การรู้ลมหายใจก็เป็นการรู้แบบตรงๆด้วยสติ ไม่ต้องใช้ความคิดเข้ามาแทรกแซงเลย
แล้วหมวดอิริยาบถกับการเจริญสัมปชัญญะล่ะคะ
หมวดต่อไปคืออิริยาปถบันหรือหมวดว่าด้วยอิริยาบถคือการขยายสติจากการนั่งดูแต่ลมหายใจ ให้มาครอบคลุมอิริยาบถใหญ่ๆทั้งสี่คือเมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเราเดิน เมื่อยืนก็รู้ชัดว่าเรายืน เมื่อนั่งก็รู้ชัดว่าเรานั่ง เมื่อนอนก็รู้ชัดว่าเรานอน และหมวดถัดมาคือ สัมปชัญญะบันหรือหมวดว่าด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อม คือการเจริญสติให้ละเอียดและต่อเนื่องในทุกกิจกรรมย่อยๆของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการก้าวไปข้างหน้า การถอยกลับ การแลดู การเหลียวดู การคู่เข้า การเหยียดออก การฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การถ่ายอุจจาระปัสสาวะ การเดิน การยืน การนั่ง การหลับ การตื่น การพูด การนิ่ง การปฏิบัติในสองหมวดนี้ เพื่อทำให้สติของเราต่อเนื่องเป็นมหาสติ คือสติที่ต่อเนื่องไม่ขาดสาย เปรียบเหมือนการเทน้ำมันลงในภาชนะ น้ำมันจะไหลต่อเนื่องเป็นสายเดียว ไม่ขาดตอนฉันใด ผู้ปฏิบัติก็พยายามรักษาสติ ให้ต่อเนื่องในทุกการกระทำฉันนั้น
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ สำหรับตอนนี้ทำให้หนูเข้าใจในหลักการเบื้องต้นของมหาสติปัฏฐาน และการปฏิบัติในหมวดกายานุปัสสนาบางส่วนได้อย่างลึกซึ้งแล้วค่ะ
เจริญพรโยม และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ในคราวต่อไป เราจะได้มาลงลึกในหมวดที่เหลือของกายานุปัสสนา ซึ่งเป็นการพิจารณาที่ขุดรากถอนโคนความยึดมั่นในร่างกายนี้ โดยตรงเลยทีเดียว